อินเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นพอเอามาแล้วเนี่ยหัวหัวกระไดมีแห้งเลยอ่ะเขาเล่าอย่างนั้นเลยเราก็แบบเชี่ยจริงเหรอวะ
ไอ้คนที่ยืนโบกอะหน้ายิ้มแย้มแล้วก็แบบยืนโบกแล้วดวงตาเนี่ยคือมันไม่มีลูกตาอยู่ข้างในมันเป็นตาแบบตากลมๆโบๆอะ
อ๋อ
เราเห็นหน้าเขายิ้มให้เราแล้วก็ลอยหายแล้วเราก็กระเด้งตัวขึ้นมาก็รีบเก็บของรีบวิ่งลงเตียงไปเลย
พอพูดถึงเรื่องมูเตลูคือจะบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณตอนเราช่วงประมาณปีสองคือสมัยนั้นก็จะเป็น feeling ที่แบบว่าอยากมีผัวเนาะก็เลยไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งในกรุงเทพนี่แหละคือเคยมีคนน่ะพูดกันว่าอันนี้มันเรียกว่าอินเด็กชายหญิงกอดกันทำจากเหมือนโลหะอะไรสักอย่างแต่คนก็บอกเราว่าอินเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเป็นเหมือนแบบแค่เมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่รู้นะเพราะเราไม่ได้ศึกษาอะไรตอนนั้นก็คือแบบโอเคลองดูละกันก็มีคนเล่าเยอะว่าพอเอามาแล้วเนี่ยหัวหัวกระไดมีแห้งเลยอ่ะเขาเล่าอย่างนั้นเลยเราก็แบบเชี่ยจริงเหรอวะลองดูดิร้อยแปดสิบบาทเองก็ซื้อมากับเพื่อนสองคนจนกระทั่งมันมีอยู่อันนึงที่วัดกันไปเลยแบบว่าสมัยก่อนมันจะมีผับดังๆเลยแบบว่าก็ไปกันในโต๊ะเนี่ยก็เป็นเพื่อนเชื่อไหมว่าคนที่ได้ผู้ชายอ่ะเป็นเราคนเดียวเว้ยทั้งที่เราเป็นหัวโปกเลยผู้ชายเข้ามาแอลถือเหล้ามากินขอเบอร์บนโต๊ะแล้วผู้ชายหล่อมากแล้วเพื่อนที่ไปด้วยคือเป็นผู้หญิงแบบระดับอาคาซ่าที่ไม่โป๊ะเลยสวยอะไรอย่างเงี้ยนั่งกันแบบแล้วคนก็ยึดนั่งมองเงี้ยแบบเกิดอะไรขึ้นวะทำไมแบบทำไมเขามาสนใจมึงเขามาใส่ใจมึงเพื่อนก็เลยหันมาถามว่าวันนี้มึงพกอินมาปะเนี่ยบอกเอามากูสวดทุกครั้งก่อนออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่แปลกๆแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันแต่หลังจากนั้นมันหายไปแล้วอะหายไปนานมากๆแล้วไม่รู้อยู่ไหน
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เพื่อนผมมาเล่าให้ผมฟังเลยชื่อเรื่องว่าจีโซนำทางแล้วกัน
ค่ะ จีโซนำทาง
อันเนี้ยเป็นเพื่อนผมจริงๆชื่อชื่อนาโอยะคุงหล่อมากเป็นผู้ชายที่เล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้สาวๆเนี่ยก็จะมาติด
อ่า
เออแล้วเล่นเก่งหุ่นดีมีซิกแพคอะไรเงี้ยเนี่ยวันหยุดเนี่ยจะพาสาวไปเที่ยวที่ไหนดีอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยก็ลองพาไปสักที่หนึ่งที่แบบว่าเป็นเรียวกังไหมไปเออไปต่างจังหวัดกันไหมไม่แน่ก็แบบว่ามันอาจจะผูกมิตรแน่นแฟ้นกันมากขึ้นการไปออกทริปอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็เลยตัดสินใจไปแล้วทีเนี้ยพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยก็ดีนะแต่เจอเรื่องแปลกเฮ้ยเราไปเจออะไรมาเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีแล้วที่ที่ไปมันสึกหิมะตกและหิมะตกขับรถมันค่อนข้างอันตรายเนาะถนนมันลื่นมันมองไม่เห็นทางที่จะไปเรียวกังเนี่ยมันเป็นทางภูเขาเขาบอกว่าระหว่างทางอ่ะตอนแรกอ่ะเขาก็จะเห็นว่ามันจะมีจีโซอยู่ข้างทาง
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ จีโซคืออะไรคะ
จีโซคือเหมือนเอ่อเป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นคล้ายๆกับรูปปั้นพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เป็นรูปปั้นที่จะอยู่ข้างทาง
ที่จะกลมๆแล้วมีอะไรแดงๆแปะข้างบน
ใช่ใช่ครับจะมาในลักษณะ
ห่อห่มอ่า
หลายหลายหลายรูปแบบจีโซก็จะมีหน้าที่หลายแบบแล้วแต่องค์เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการเดินทางให้เดินทางปลอดภัยมีเรื่องการดูแลวิญญาณ
ค่ะ
ก็คือเวลามีเด็กตายเป็นวิญญาณเด็กอะครับเหมือนจะเขาจะรับรับเด็กมาแล้วก็เลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาก็ขับไปแล้วก็เห็นว่าโอ๊ยตรงข้างทางมีจิโซเนาะแต่หิมะมันก็ตกมันก็ขาวไงมันก็บอกเออก็สวยดีก็นั่งคุยเป็นหนุ่มสาวคุยกับแฟนกันนุ่งกันนิ่งขับรถกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเนินเป็นเนินแบบเนินขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับก็ขับก็ขับขึ้นไปขับขึ้นไปจนกระทั่งเห็นว่าพอถึงปลายเนินอ่ะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่แล้วผู้หญิงคนเนี้ยยืนโบกมืออยู่อย่างนี้
อืม
โบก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 ตอนแรกเขาก็นึกว่าอ๋ออาจจะเป็นพนักงานในเรียวกัง
อือหืออือหือ
มายืนโบกไม้โบกมือแบบว่าเอ้ยโอเคคุณเป็นแขกใช่ไหมคุณจะมาเช็คอินใช่ไหมให้มาทางนี้
ค่ะ
เขาเลย ขับก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งข้างๆอ่ะแฟนไอ้ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆสะกิดนี้ บอกเอ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรเขาบอกเบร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 กเขาแบบอะไรจะเบรกทำไมข้างหน้ามันก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็เป็นทางตรงไปเฉยๆเบรกเบรกเบรกเชื่อเราเขาก็เลยเบรกพอเบรกปุ๊บผู้หญิงบอกว่าถอยหลังนิดนึงแล้วให้เลี้ยวไปทางซ้ายเขาก็งงเนอะเขาก็ถอยหลังนิดนึงแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วขับไปเรื่อยๆผู้หญิงก็กลัวตัวสั่นเลยก็บอกเฮ้ยเธอเป็นอะไรเธอบอกเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วก็ขับขับขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่าข้างหน้าทุกอย่างมันก็ขาวขาวโพลนไปหมดเลยแล้วผู้หญิงก็บอกว่าจอดงั้นจอดตรงนี้แล้วรอเขาก็จอดแล้วก็รอผู้หญิงก็โทรศัพท์ไปหาที่เรียวกังบอกว่าตอนนี้เนี่ยมาใกล้จะถึงแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนให้มารับหน่อย
ค่ะ อ่า
หิมะมันก็ค่อยๆพูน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 ขึ้นเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งแบบว่าเห็นว่ามันมีแสงรถจากอีกคันหนึ่งมันมาเออแล้วก็โอเคเนี่ยมันน่าจะเป็นรถจากเรียวกังแล้วคนก็มาแล้วก็แบบมาช่วยเช็ดบอกขับรถตามผมมาพอคนเช็ดอะไรเสร็จปุ๊บเปิดเปิดไฟข้างหน้ารถอะตรงนั้นอะเป็นเป็นจีโซเนี่ยแหละรูปปั้นอะพรึบแบบพรึบเต็มเต็มแบบเต็มข้างหน้าหน้าปัดเลย
ค่ะ แบบเรียง
แบบเรียงกันเรียงกันเป็นกองอะครับที่จะอยู่กัน
อ๋อ
stack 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 กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยขับรถตามกันไปพอขับรถตามกันไปเสร็จปุ๊บกลับมาถึงไอ้ตรงแยกเมื่อกี้ไอ้ตรงเนินน่ะแล้วก็เขาอะเพิ่งเห็นป้ายตรงนั้นอะว่าห้ามผ่าน
อ่าอ่า อ๋อ
เป็นป้ายห้ามผ่านซึ่งตอนแรกอะเขาไม่ได้เห็นอย่างนั้นเขาเห็นว่ามันเป็นถนนขึ้นไปแล้วเป็นผู้หญิงยืนโบกอยู่
ค่ะ เป็นผู้หญิงอ่า
เขาบอกเฮ้ยตกใจบอกเอ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีทางอ่ะเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะถ้าเมื่อกี้เราไปมันจะเป็นยังไงจนกระทั่งพอไปถึงเรียวกังเนี่ยแฟนก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยตอนนั้นอ่ะก็เรามันก็เห็นเหมือนกันเห็นเป็นทางเหมือนกันเห็นเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ผู้หญิงที่มาด้วยกันกับเขาอ่ะบอกว่าไอ้คนที่ยืนโบกอ่ะหน้ายิ้มแย้มแล้วก็แบบยืนโบกแล้วดวงตาเนี่ยคือมันไม่มีลูกตาอยู่ข้างในมันเป็นตาแบบตากลมๆแต่แบบยิ้มเหมือนยิ้มโบกให้
อ๋อ เหมือนเรียก
เรียกให้ไปทางเนี้ยซึ่งถ้าไปจริงๆอาจจะลื่นตกเขาอาจจะ
เป็นเหวเป็นเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ที่ตัดสินใจเลี้ยวไปตรงนั้นเพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีแบบรูปจีโซอยู่ตรงนั้นรูปปั้นจีโซก็เลยกะว่าจะให้แบบอุ้ยให้จีโซช่วยหน่อยในใจผู้หญิงคิดอย่างนั้นจนกระทั่งแบบพอเลี้ยวไปแล้วมันเป็น
อืม อืม จีโซทั้งแถบ
จุด จุดจีโซพอดีที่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 ช่วยพอดีอะไรเงี้ย
เรื่องแรกวันนี้คือน้องเพชรน้อย
อืม
เพชรทุกคนอาจจะงงว่าเพชรน้อยคืออะไรเพชรน้อยคือกุมารทองที่แวนด้าเลี้ยงไว้วันนี้ก็มาด้วยนั้นพวกนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืมอืม อ่าฮะ
รอเล่นไม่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 
คุณนึกว่าแต่นั่งอยู่ตรงตามึงเนี่ย
<laughs>
น้องเพชรน้อยคือเรื่องมันเริ่มต้นมาที่ว่าเอ่อตอนนั้นเราเริ่มดูดวงตอนแรกๆเราก็แล้วเราก็แบบแปลกอ่ะเหมือนเราไปทักคนนั้นคนนี้แต่ตอนนั้นเรายังเด็กมากเราน่าจะประมาณแบบ
อืมมันก็อย่างนี้แหละก็ทักกูก็อย่างนี้แหละ
เออมสี่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มตอนนั้นก็คือแบบมสี่ถือว่าเด็กมากเริ่มเริ่มไวมากอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็มีคนหนึ่งเป็นร่างทรงเป็นที่เรานับถืออันนี้เราเชื่อเหมือนกันร่างทรงคนเราไม่ได้เชื่อร่างทรงทุกคนเราเชื่อคนนี้เราเชื่อเขาบอกว่าเนี่ยมึงดูดวงอ่ะมึงไปดูทักคนนั้นคนนี้มึงไม่มีอะไรป้องกันมึงเลยมึงต้องมีอะไรที่คุ้มครองชีวิตมึงอยู่เอ้าปู่แล้วหนูจะปู่แล้วหนูจะแบบหาอะไรมาป้องกันหนูล่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เด็กอ่ะเดี๋ยวกูให้กุมารไปองค์นึงชื่อเพชรน้อยเอาไปเลยพรุ่งนี้วันพฤหัสเท่านั้นเพราะวันพฤหัสเป็นวันครูมึงไปหาหุ่นไหมกูหุ่นหนึ่งกูจะเรียกวิญญาณอ่ะเข้าไปในหุ่นได้ได้ไปหาหุ่นมาแล้วก็ไปหาหุ่นตอนนั้นเราเรียนอ่ะเราก็ไม่ได้มีงบเยอะที่จะไปไปซื้อหุ่นแบบแพงๆอ่ะแล้วก็เป็นตัวเล็กๆแค่นี้แหละแบบก็ไปทำพิธีโอ้โหแล้วพี่แล้วตกใจมากพิธีใหญ่เว้ยแล้วกูคนเดียวพิธีใหญ่ขนาดนี้เอาเอาควันธูปอะไรไม่รู้วนเต็มตัวไปหมดเลยให้อ้าปากก็อ้าปากเอาควันเป่าใส่ในตัวเราทำทุกอย่างแบบเราตกใจมากนะเด็ก
น่ากลัวนะ
เออนะ
ใช่มันคือพิธีกรรมคือแบบเราสุเราร่างทรงอ่ะเป็นผู้ภาษาจีนหมดเลยประมาณผ่านไปตอนเราไปเรียนอีเพื่อนบอกว่ามึงกูอยากดูดวงว่ะ
อืม
อ่ะมึงจะไปดูที่ไหนเขาว่าหมอดูที่นั่นแม่นมากปึ้งบ้านเก่ามากเหมือนจะล้มเองท่าเอ็นท่าเนี้ยแล้วก็แบบว่าแล้วก็มีแบบว่าเป็นหิ้งตั้งก็มียาคูว่างเต็มเลยอะกุมารเต็มเลยอะแล้วก็แบบอ้าวไม่น่าไม่ดูแล้วกันกูว่าอันหน้าข้างหลังสักพักอีป้าน่ะก็แบบ อ่ะหนูมองเราเงี้ยมองข้างหลังแล้วมองเงี้ยเสร็จปุ๊บผ่านไปหนูอย่าเพิ่งกลับลูกเรียกเรียกนี่ไปเดี๋ยวไปกุมารที่หนูเช่ามาน่ะเขาบอกเขาไม่ชอบร่างนี้ไปเปลี่ยนร่างให้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่โดยที่เราไม่ได้พูดอะไรเลย
เออเออ
ปุ๊บเราก็แบบอ่ะขอบคุณนะคะหรือก็รีบกลับก่อนอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วเราก็แบบอีกวันหนึ่งก็ไป
เออเออ
แล้วยายแบบอีป้าคนนั้นทิ้งท้ายบอกว่าเธอจำไว้เลยนะหุ่นเนี้ยจะอยู่หุ่นที่เธอไปหาได้ยากเหมือนกันจะอยู่ลึกที่สุดเขาชอบหุ่นนั้นเธอไปเอาเลยเขาชอบอะไรที่ถือดาบถือมีดอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเชื่อไหมหนูค้นแบบหุ่นทุกหุ่นที่ตั้งในตู้อ่ะคือสวยทุกอย่างหมดเลย
คือหมายถึงว่าเป็นร้านที่เราไปเห็นอืมอืม
เป็นร้านก็คือร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไป
อืม
มันมีอะไรไม่รู้บางอย่างอันนี้คือก็เชื่อเลยว่าเขาเรียกว่าโดนจิตโดนใจอ่ะมันเดินไปแบบหลังร้านอ่ะ
มันยังไม่ใช่
มันยังไม่ไม่หลังร้านแล้วข้างหลังร้านอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันแบบมันไม่ไม่ขายอะไรแล้วมันเป็นบ้านแล้วอ่ะบ้านคนธรรมดาแล้วอ่ะมันก็แบบกล่องนี้มันอะไรวะพี่พี่เปิดกล่องนี้ให้ดูหน่อยพอเปิดมาปึ้งเป็นหุ่นหุ่นหนึ่งอ่ะนอนอยู่ในนั้นแล้วก็ถือดาบแบบยาวๆใช่แล้วก็ไม่มีเสื้อไม่มีอะไรใส่แต่เป็นโจงกระเบนสีแดงเอาอันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วมีอะไรที่พีคกว่านั้นไหมที่มันพีคกว่าการที่แบบโอเคบางทีอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องจากที่น้องทำแหละแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่พีคพอมันมีอะไรที่แบบว่า
พอเรื่องเรียนอ่ะ เออ พีคแบบบังอ่ะบังเอิญนะเนาะ
แบบ เปรี้ยงกว่าเนี้ย
เยี่ยงกว่านี้เหรอ
เออ
มีเรื่องของการไปต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับเพชรน้อย
คือตัวแวนด้าไปใช่ไหม
ใช่หนูไปเองตอนนั้นน่ะเราเราเรียนอยู่เราได้ทุนไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เราได้ทุนไปเรียนอยู่แล้วทีนี้เราก็ไปลาปู่ไปไหว้วันที่เขาให้เพชรน้อยมาอะไรเงี้ยแต่ปู่ที่เราก็บอกว่าปู่มึงอย่าเอาไปนะอ่ะเขาเรียกเอาแวนเขาเป็นคนจีนนะเอาแวนหรืออย่าเอาไปนะอะไรเงี้ยเพชรน้อยไปอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเอาไปอ่ะคนที่เราไม่รู้ว่าผีที่นั่นมันจะดึงหรืออะไรเงี้ยไว้ได้ห้ามเอา
อืม
มันจะรั้งอย่างนี้หรอ
ไปเด็ดขาดจบปึ้งก็ไป คืนแรกเลยเจอผี อีเพื่อนเจอก่อนเพื่อนผู้ชายอีเพื่อนเตะตู้ดังปึ้งเป็นฝาผนังมันเป็นไม้อัดอะที่ตรงที่โรงเรียนที่เราไปอยู่เรานอนในโรงเรียนเขาอะ
เออ
เป็นโบอย่างเงี้ยแล้วบอกอีเพื่อนบอกมึงเป็นไรอะมีคนมาแบบเหมือนมาแกล้งอะมาขโมยของบนหัวนอนมาขโมยกระเป๋าตังค์อะไรบอกเอ้าเหรอเป็นใครเป็นผู้หญิงใครก็ไม่รู้น่ากลัวมากแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกโอเคไม่ต้องกลัวอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเราเจอวันนั้นแหละตอนตอนประมาณช่วงกลางวันเราก็เราก็นอนหลับอันนั้นอันเนี้ยเราเห็นอันเนี้ยเราขยับตัวไม่ได้มาแล้วตาม
เออ ค่ะ
step เหมือนเลยตาม step เจอผีเลยเฮ้ยมันกูขยับตัวไม่ได้วะเฮ้ยแบบเนี้ยอยู่ท่าเนี้ยมองก็นอนมองอยู่ปลายเท้าแล้วอยู่เตียงสูงก็งงว่าถ้าเป็นคนนะมันจะขึ้นไปสูงอย่างนี้ได้ไงวะหัวมันก็โผล่มาเนี่ยเราก็
อืม อุ๊ย
เราก็บอกเฮ้ยอะไรอะ
ปิ่มเหรอ ปิ่มผมปิ่ม
แต่เห็นหน้าหมายถึงว่าเห็นช่วงคอแล้วก็แบบมองนอนมองอย่างเงี้ยขยับตัวไม่ได้ตายจะเรียกเพชรน้อยก็ไม่
อ๋อ
คือมันขึ้นมาชั้นสองที่มึงนอนน่ะเหรอ
ได้ มันลอยขึ้นมามันไม่มีขา
โอ้
มันเป็นเหมือนเป็นควันอะเรารู้สึกว่าได้ยินเสียงหัวเราะ อย่างเงี้ยเฮียแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าอุ๊ยแต่เราเห็นว่าคนเนี้ยแต่งตัวเหมือนเดอะนันเหมือนแม่เหมือนแม่ชีเพราะใช่เพราะว่าเพราะว่าโรงเรียนที่แวนด้าไป
อ๋อ อุ๊ยขนลุก
เป็นคริส
ไปนอนเนี่ยเป็นคริสกูไม่รู้นะกูจะสวดมนต์ภาษาอะไรให้มึงหรือจะทำบุญอะไรแต่กูจะบอกว่าบุญใดที่กูเคยสร้างมาเนี่ย
เออจริง
กูขอแบบเปลี่ยนพลังงานบุญเนี้ยไปให้มึงแล้วกัน
เออ
ให้มึงได้รับไปแล้วกันเนาะตอนนั้นพูดในใจแต่ขณะที่ตัวขยับไม่ได้อะไรเงี้ยจากที่เราไม่เห็นหน้าเขาอะ
ค่ะ
เราเรา เราเห็นหน้าเขายิ้มให้เราแล้วก็ลอยหายแล้วเราก็กระเด้งตัวขึ้นมาก็รีบเก็บของรีบวิ่งลงเตียงไปเลยจำได้เลยเลิกเรียนปุ๊บมี มีบาทหลวงอะเหมือนแบบว่า เรียกเราไปคุยเป็นเหมือน father อะพอเข้าไปในห้องจำได้เลยตอนนั้นน่ากลัวมากมีอยู่สองคนไอ้เพื่อนนั้นไปด้วยไอ้เพื่อนผู้ชายภาษาก็ไม่ค่อยจะได้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากเยอะแยะอะไรเงี้ยก็บอกว่าก็กูอาจจะทำอะไรหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำพิธีให้ปัดเป่าอะไรอย่างเงี้ยเอาปัดเป่ากางเขนอะไม้กางเขนพันรอบตัวเราเลยแบบไม่คืนเจออะไรหรอกอ้วนก็เล่าให้ฟังว่าเจอ ghost เจอนู่นนั่นนี่คือเรารู้เลยว่าสีหน้าเขาอะเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนเจอเพราะว่ามันต้องมีคนเจอบ่อยแน่ๆมันเหมือนมันจะมีเป็นครูอาจารย์เก่าๆที่เคยอยู่ที่นั่นแล้วแบบว่าเหมือนตุยอะแล้วยังไม่ไปไหนตอนจบเขาก็หยุดมองหนูแล้วเขาก็เอาอะไรบางเอาเหมือนไม่แน่ใจว่าใช้กางเขนหรือว่าใช้นิ้วนี่แหละมาวาดอะไรไม่รู้ตรงหน้าผากเราวาดนานมากปุ๊บแล้วก็โอเคเสร็จกลับบ้านมากลับไทยมานั่นแหละเปิดโลกเลยทีนี้คือตั้งแต่เขาคือเห็นเต็มตัวเลย
อ๋อ
เหมือน feel feel ว่าเหมือนไปชุบตัวมา
เหมือนเปิดเนตร
เหมือนเขา
เหมือน
อย่างเงี้ย
เปิด
เหมือนเปิด
เหรอ
เนตรที่ตาที่สามให้เราอย่างเงี้ยปะ
เนตร แต่ถ้าไม่เปิดวันนั้นก็ไม่มีเราวันนี้